ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ Family นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางช่องมีข่าวดีมาบอกครับกับเพื่อนๆที่ เก็บสะสมเหรียญนะครับอ่าซึ่งหลายๆท่านนะครับ พบเจอนะครับและก็ อาจจะสังเกตเห็นว่าเหรียญที่มีความผิดปกตินะครับทางช่อง คนส่องเหรียญนะครับต้องการเพื่อจะเก็บสะสมอยู่แล้วนะครับ เราไปติดตามรับชมนะครับว่า เหรียญที่ทางช่องจะประกาศนะครับประกาศรับซื้อเพื่อเก็บสะสมนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ ยังไม่รู้นะครับว่าเหรียญ ที่นะครับ มีความแปลกนะครับ เหรียญนี้แล้วกันนะครับเหรียญนี้นะครับ เชิญเพื่อนเห็นนะครับ มืออาจจะดำไปหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับอพอดีซ่อมเครื่องมานะครับซ่อมเครื่องจักรนะครับ อาจจะ ล้างให้หมดนะครับ โอเคเรามาดูเหรียญดีกว่าครับเหรียญที่ทางช่องคนส่องเหรียญครับ ประกาศรับซื้อนะครับเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆและก็นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับ ขอบด้านข้างครับ เพื่อนๆจะสังเกต ขอบด้านข้างเห็นไหมครับ จะถูกกินเข้าไปนะครับเห็นไหมครับนี่คือ เหรียญที่ชำรุดนั่นเองนะครับเหรียญที่ชำรุดนะครับ นะครับ จะกินเข้าไปนะครับและจะมีขอบนะ <laughs> ครับ ขอบเงินนะครับขอบสีเงินสองข้างนะครับ สูงกว่า ไส้ด้านในนะครับเห็นไหมครับ ครับนี่คือเหรียญชำรุดที่ทางช่องคนส่องเหรียญต้องการนะครับ เห็นไหมครับ อ่านะครับ นี่จะเป็น ลึกเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับ ตรงไส้นะครับ จะถูกอาอาจจะเป็นการ กัดกร่อนนะครับของ สารเคมีนะครับหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับซึ่งใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับ และทำให้ผิวของ เหรียญนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ หลายๆท่านคงมีนะครับคงมีแบบนี้นะครับ ทางช่องคนส่องเหรียญนะครับรับซื้อไม่อั้นครับแบบนี้นะครับรับซื้อไม่อั้น แต่ราคาไม่สูงนะครับราคาไม่สูง อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ จะมาขายให้ทางช่องหรือเปล่านะครับอ่านะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ทางช่องให้เลยนะครับสามบาทถึงห้าบาทนะครับ ครับ แบบนี้นะครับ ห้าบาทสูงสุดนะครับห้าบาทสูงสุดอยู่ที่ ตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้เป็นร่องลึกนะครับ ให้เต็มไปเลยนะครับ ห้าบาทรวม รวมหน้าเหรียญด้วยก็เป็นสิบบาทนะครับ ถ้าใครมีเกินสิบเหรียญส่งฟรีนะครับ นะครับ ต้องมีเกินสิบเหรียญเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีนะครับ เน้นนะครับเน้นก็คือ ร่องตรงไส้นะครับไส้ตรงนี้นะครับต้องลึกนะครับต้องลึกแล้วขอบเงินสองข้างนี้นะครับ ขอบเงินสองข้างนี้ ต้องโผล่มานะครับนะครับ สูงกว่านะครับสูงกว่าขอบข้างในนะครับ นะครับ นี่คือลักษณะเหรียญที่ทางช่องต้องการเหรียญชำรุดนั่นเองนะครับเหรียญชำรุด นะครับ ถามว่ามีค่าไหม ทางช่อง อ่า เป็นความชอบนะครับเป็นความชอบของทางช่องคนส่องเหรียญนะครับ เก็บสะสมอย่างเดียวครับเหรียญแบบนี้นะครับ และเอาไปใช้อาจจะยังไม่บางท่านบางร้านอาจจะไม่รับนะครับแต่ทางช่องคนส่องเหรียญครับรับนะครับรับนะครับ เน้นนะครับ ขอให้นะครับไส้กลางตรงนี้นะครับ เป็นร่องลึกนะครับแล้วก็ปีกสองข้างนะครับเนื้อเงินนะครับต้องโผล่ออกมานะครับ รับไปเลยนะครับเหรียญละ สิบบาทนะครับเหรียญละสิบบาทนะครับยังไม่มีร้านรับซื้อนะครับเหรียญแบบนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญชำรุดไปแล้วนะครับ แต่ทางช่องยินดีรับซื้อท่านนะครับ ในราคาสูงสุดนะครับถึงห้าบาทนะครับ เพิ่มบวกเพิ่มอีกห้าบาทนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ ส่งรูปนะครับและคลิปวิดีโอเข้ามานะครับ ทาง ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอดของทางช่องก็คือช่องทางติดต่อของ คนส่องเหรียญนะครับ แล้วหลายๆท่านนะครับ ถ้ามีนะครับทำการซื้อขายจะได้ทั้งที่อยู่นะครับและเบอร์โทรศัพท์นะครับ เอาไปเลยนะครับ มี เหรียญ สวยๆนะครับหรือว่า เหรียญที่ทางช่องต้องการนะครับ ท่านก็สามารถส่งมาได้นะครับส่งมาได้ก็จะ ขอพิจารณานะครับเป็น รายบุคคลไปนะครับ ว่าเหรียญที่ท่านมีอยู่นะครับ จะเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ ที่ ดูแล้วมีความแปลกนะครับ ทางช่องจะพิจารณาให้ท่านนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญแบบนี้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ขอให้มี ร่องตรงนี้ลึกนะครับนะครับไส้ตรงนี้นะครับ ถูก กัดกร่อน กินเนื้อเข้าไปนะครับ และจะมีขอบอ่านะครับ มีความคมนะครับสองข้างนะครับนะครับ จะมีความคมอยู่นะ เพราะว่า เนื้อไส้กลางโดน กินเข้าไปนะครับ ด้วยสารเคมีหรืออะไรสักอย่างนะครับ และเนื้อต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลายๆท่านคงจะมีนะครับ แต่ไม่รู้จะไปขายที่ไหนนะครับอ่าโอเคนะครับ ทางช่อง คนส่งเหรียญครับ ยินดีนะครับที่จะรับซื้อท่าน ในราคาสูงสุด นะครับ เหรียญละสิบบาทนะครับ เหรียญละสิบบาท บวกแล้วนะครับ โอเคนะครับ แต่เน้นย้ำครับต้องเกินสิบเหรียญครับ ทางช่องถึงจะ ให้ท่านไม่ต้องเสียค่าส่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับข้อมูลนะครับน่าจะชัดเจนนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทองค์พ่อรอเก้านะครับ แต่ถ้าท่านใดมีเหรียญองค์รอสิบนะครับ องค์รอสิบถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ให้ไปเลยเหรียญละยี่สิบบาทนะครับ นะครับ เพิ่มให้ไปเลยสามเท่านะครับ ถ้าเป็นเหรียญองค์รอสิบนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รับไปเลย สามเท่าของเหรียญองค์พ่อรอเก้านะครับ แต่ก็คงหายากนะ เพราะว่า เป็นเหรียญที่ออกมาใหม่นะครับ โอเคนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอรับเหรียญ องค์พ่อรอเก้านะครับ ที่มีลักษณะนะครับ เนื้อจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ นะครับ ขอบด้านในนะครับ ต้องถูกกินเข้าไปนะครับ นะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวเปิดรับซื้อเพื่อเก็บสะสมเหรียญชนิดห้าบาทนะครับ ทุกพศขององค์พ่อรอเก้านะครับ ไว้เพียงแค่นี้เพื่อนๆลองหาดูนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ